สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ ค่ะมาโค้งสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมรัฐบาลไทยในงวดนี้ค่ะ รัฐบาลไทย รวมเซียนค่ะ คุณผู้ชมลงให้เป็นสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าจินตนาเฮ็ดบ่ทันค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเขาหลายเซียนค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าลงจ่อๆคุณผู้ชมบ่เห็นเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิลงอีกคือเก่าค่ะ คุณผู้ชมรั่วๆไปเลยเนาะค่ะเนาะอ่าประวัติเก่าใหม่คุณผู้ชมก็แยกเอาเด้อค่ะ เพราะว่าฝ่าวอีหลีค่ะ ตอนนี้ก็เดิกเพื่อแห้งค่ะ คุณผู้ชม อันจินตนาขอโทษขออภัยหลายๆค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามช่องจินตนา Channel อยู่นะคะ แต่ว่าเขามาเบิ่งแนวทางแล้วบ่สบอารมณ์บ่โอเคปานใดเพราะว่าอ่าลงซ่านะคะ ตามเบิ่งแบบบ่ทันอกทันใจก็ขออภัยหลาย ๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนามีปัญหาเรื่องบ้านเช่าค่ะบ่มีบ้านอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเฮ็ดอีหยังก็ต้องแบบว่าหอบไปนำในรถค่ะ ไปในรถทั้งงวดรถงวดลาอีกค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยบัดที่นี้เอาอีลุงตุงนั่งค่ะ ตอนนี้นะคะก็เลยลงแนวทาง ต่อไปหาหมองนั่งเขียนฮ้อนเบิดมือเว้นทั้งง่วงนอนก็อยากนอนอยากนอนค่ะ คุณผู้ชมเป็นนอนอาศัยนอนบ้านคนอื่น ในเวลานี้เนาะค่ะ จินตนาก็เลยกราบขอโทษขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ลงแนวทางให้บ่ทันค่ะ เพราะว่าปัญหาเยอะแยะเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะก็ยังพยายามลงอยู่เนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เดือนนี้ค่ะ คุณผู้ชม เดือนสิงหาเป็นเดือนวันแม่แล้วเนาะวันที่ สิบสอง สิงหาก็จะเป็นวันแม่แล้ว ต้นเดือนนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆนะคะ จะได้มีเงินมีหยังไปซื้อของขวัญหรือว่าพาแม่ไปเที่ยวไปอ่าหาแม่หาหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะในในเทศกาลนี้ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมของปูคำส้นค่ะหกกับเก้าเป็นตัววิ่งหกกับเก้าเป็นตัววิ่งรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะอ่าตัววินหกกับเก้ามีหนึ่งห้าหกแปดเอ้ยหนึ่งห้าหกเก้าแปดค่ะหนึ่งห้าหกเก้าแปดจับคู่ให้มีทั้งหมดสี่คู่ค่ะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาของเพื่อนกับเขาค่ะหกเก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าหกเอ้ยเก้าห้าค่ะ เน้นเก้าหนึ่งกับเก้าห้าสามตัวมีหนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดเก้าค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ไปต่อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ เพราะว่าจินตนาตรงฝ่าวไปจักหน่อยนึงเพราะว่าแนวทางอ่าเรื่องรัฐบาลไทยเทิงลาวเนาะค่ะเราก็บ่สะดวกในการที่สิไปนั่งทำคลิปอยู่บ้านคนอื่นค่ะ คุณผู้ชมจินตนาอาศัยเพิ่นอยู่นะคะ อาศัยบ้านเขานอนอยู่ค่ะอ่าอยู่ร้านซิ่งเกิดพุ่นละค่ะ คุณผู้ชมน้องเขาทำงานอยู่นั่นก็เลยไปอาศัยพักน้ำเนาะค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาคมของรัฐบาลไทยของพ่อเซียนเพลงค่ะห้ากับเก้าเป็นตัววิ่งห้ากับเก้าเป็นตัววิ่ง ตัววินห้ากับเก้ามีหนึ่งหกห้าเจ็ดแปดเอ้ยหนึ่งหกห้าเก้าแปดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ค่ะห้าเก้าเก้าหก ห้าหกเก้าห้า สามตัวมีหนึ่งเก้าห้าหกเก้าห้าแล้วก็หนึ่งเก้าหกค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นห้าเก้ากับเก้าหกค่ะตรงกันหลายเสี้ยนอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ รัฐบาลไทยของ เอ่อเซียนหนองหานค่ะเซียนหนองหาน เก้าบนสามล่างเซียนหนองหานเก้าบนสามล่างเอาสั่นค่ะคุณผู้ชมตัววินนั่นเดียวกันค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด แปดเป็นตัววินนะคะแล้วก็บนเก้า เจ็ด เก้า แปด สองคู่ค่ะคุณผู้ชมไปกลับน้ำค่ะ เก้า เจ็ด เก้า แปดแล้วก็ล่างสาม สอง สาม เก้าค่ะคุณผู้ชมสาม สองแล้วก็สาม เก้า มีสองคู่ค่ะสองคู่บนสองคู่ล่าง ส่วนสามตัวค่ะมีศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปดค่ะคุณผู้ชมนะคะแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของเซียนหนองหานค่ะแคปหน้าจอค่ะ ของลุงส่งค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมากับเขาเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิงของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะประกบกันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมมือถือกล้อง มันอยู่ในรถค่ะเพราะว่าอ่ามาอยู่สนามนเรศวรแล้วก็มันมีงานอยู่ในอำเภอค่ะคุณผู้ชมเสียงเพลงมันดังลิขสิทธิ์ค่ะย่านความผิดนะคะเนาะ ย่านผิดกฎก็เลยอ่าอยู่ในรถมันได้แคบค่ะ แปดกับห้าเป็นตัววิ่งค่ะลุงส่งแปดกับห้าเป็นตัววิ่งบนล่างนะคะมีสาม แปด หก แปด เจ็ด แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดค่ะคุณผู้ชมมีด้วยกันหกคู่ไปกลับด้วยนะคะบนล่างด้วยสามตัวมีสี่ เจ็ด แปด สาม ห้า เจ็ดแล้วก็หก สาม แปดค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ สูตรทำเงินของปู่ค่ะปู่ศูนย์เจ็ดให้สูตรทำเงินมาค่ะเขาทุกงวดอยู่ค่ะคุณผู้ชมเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่นะคะเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด สอง แปด แปด สาม เก้า สี่ เด่นสองค่ะคุณผู้ชมเน้นสองเด่นสองกับเจ็ดแต่ว่าเน้นสองค่ะมีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่เน้นเจ็ด สองค่ะคุณผู้ชมวงกลมให้เลยคือเจ็ด สองค่ะอุ้ยเลขมากเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาเจ็บเก็บเงินแบ่งยี่สิบได้อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอดีมาออกล่าวพัฒนาจ้อยค่ะจินตนาก็บ่ได้ซื้อเลยนะคะลืม นะคะแล้วก็มาตามต่อเลขไทยนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นสูตรทำเงินของปูก็เลยเข้าตาเลยค่ะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่เน้นเจ็ด สองนะคะตัวร่องก็คือแปด สองกับเจ็ด สี่ค่ะคุณผู้ชมถามมักตัวใดกะแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ ค่ะรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ต้อยนำโชคก็คือเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นอาจารย์พงพารวยงวดแรกค่ะที่เพิ่นเป็นเปลี่ยนชื่อค่ะเด่นหกบนนะคะคุณผู้ชมเด่นหกบนแต่ว่ากันล่างนำเด้อค่ะบนกันล่างด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าของเพิ่นมามาบนกับเป็นบนค่ะเพราะว่าของอาจารย์ต้อยนี่เอ่อเพิ่นงวดที่ผ่านมาค่ะเพิ่นว่าบนกับบนเลยนะคะเนาะออกบนจริงๆนะคะไปตรงกันเป๊ะเลยค่ะสามตัวมีศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง หก สี่แล้วก็ศูนย์ หก สี่ค่ะคุณผู้ชมสามตัวส่วนสองตัวบนก็มีหก หนึ่งและหก สี่ สองคู่เท่านี้ค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยแนวทางเพิ่นเดินดีค่ะสำหรับผู้ใดที่ เอฟ ซี ที่ติดตามอาจารย์ต้อยอยู่ค่ะขอให้มันมานนะคะถ้าจังใดเราก็มานเราก็ติดต่อจินตนามาเด้อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เบอร์อาจารย์ไปค่ะค่ะนะคะน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคนไทยบ่ทิ้งกันหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดห้าสองค่ะหนึ่งเจ็ดห้าสองจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าห้าค่ะคุณผู้ชมสี่ตัวต้องมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะรัฐบาลไทยของเพิ่นก็เดินดีคือกันค่ะคุณผู้ชมของหนุ่มภูพานนะคะงวดนี้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าห้าตรงกันหลายเซียนแคปหน้าจอเลยค่ะไปต่อค่ะรัฐบาลไทยเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดเซียนอุดรให้วิ่งหนึ่งกับสองบนล่างค่ะเลขติดห้าเก้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเอ่อสองตัวมีหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าสองเก้าสองเจ็ดค่ะสองเจ็ดมาแห้งค่ะคุณผู้ชมมีที่มาค่ะเก็บเงินแบ่งยี่สิบได้มันออกล่าวไปแล้วแต่ว่ามาตามไทยเพราะมันอยู่ไกลๆกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอันนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะขอบคุณหลายๆเซียนอุดรค่ะที่ให้แนวทางนะคะแล้วก็ของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมเซียนอ้ายรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดค่ะหนึ่งกับเก้าเป็นตัววิ่งนะคะเลขติดห้าหกเจ็ดค่ะจับคู่สองตัวมีหกคู่ด้วยกันห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเก้าเอ้ยเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชมกลับนำค่ะเอาขันว่าผิดก็กลับไปเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมขอให้มันมานค่ะของเซียนกุดจับค่ะเซียนกุดจับค่ะเดินดีเด้อค่ะคุณผู้ชมเขาทุกงวดนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะบ่พลาดจักงวดตั้งแต่เพิ่นให้มาสองสามเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชมสามเดือนนี้นะคะค่ะรัฐบาลไทยเซียนกุดจับค่ะมีห้าเจ็ดหนึ่งสองหกเก้า ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกเก้าค่ะคุณผู้ชมจับคู่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอ่ามีสองเจ็ดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเก้าห้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกค่ะคุณผู้ชมเอาแนวทางรัฐบาลไทยทั้งเบิดค่ะคุณผู้ชมจินตนาร่วมลงในคลิปเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์ต่อยเป็นกว่าคือบ่เห็นลงแนวทางจินตนาก็ได้กล่าวเบื้องต้นแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมสาเหตุที่บ่ได้ลงแนวทางก็เพราะว่า มีปัญหาค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel วันนี้นะคะ รัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ขอให้มีความสุขโชคดีเป็นเศรษฐีคนใหม่ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมขอให้โชคโชคมันมันๆมีความสุขทั้งกายและใจคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ